จนถึงนาทีนี้นะฮะนับตั้งแต่เกิดสงคราม Russia Ukraine เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันร่วมหกเดือนกว่าๆเนี่ย มีผู้บริหารของภาคธุรกิจที่อยู่ในพลังงานตลอดจนองค์กรต่างๆของภาคเอกชนของรัสเซียเนี่ยนะครับเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุติดต่อกันเป็นจำนวนไม่น้อยและนั่นหมายถึงว่ากำลังสะท้อนให้เห็นถึง มือที่มองไม่เห็นในการ ต่อต้านหรือในการกำจัดคนที่ขวางทางหรือคนที่ไม่เห็นด้วยลงรอยกับวิธีคิดในการใช้ปฏิบัติการทางการทหารกับยูเครนนะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ไหนๆก็อยู่ในเรื่องของรัสเซียอยู่ใช่ไหมฮะผมว่าไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกใจ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วก็ช่วงเวลาไม่ได้ห่างกันนักแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ดูแล้วเนี่ยมีความสยองขวัญอยู่พอสมควรเกี่ยวกับประเทศรัสเซีย จนถึงนาทีนี้นะฮะนับตั้งแต่เกิดสงคราม Russia Ukraine เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันร่วมหกเดือนกว่าๆเนี่ย มีผู้บริหารของภาคธุรกิจที่อยู่ในพลังงานตลอดจนองค์กรต่างๆของภาคเอกชนของรัสเซียเนี่ยนะครับเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุติดต่อกันเป็นจำนวนไม่น้อยและนั่นหมายถึงว่ากำลังสะท้อนให้เห็นถึง มือที่มองไม่เห็นในการ ต่อต้านหรือในการกำจัดคนที่ขวางทางหรือคนที่ไม่เห็นด้วยลงรอยกับวิธีคิดในการใช้ปฏิบัติการทางการทหารกับยูเครนนะ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สื่อเขาก็พูดถึงกันเยอะนะครับและผมคิดว่าบังเอิญว่ามันไปเกี่ยวข้องกับทางด้านภาคธุรกิจพลังงานของรัสเซียที่มีขนาดใหญ่อย่างมากๆนะครับล่าสุดเนี่ยครับเป็นกรณีของประธานคณะกรรมการของบริษัท Lukoil นะครับ Lukoil เนี่ยเป็นบริษัทผลิตน้ำมันนะครับจริงๆแล้วเป็นบริษัทพลังงานแหละมีทั้งน้ำมันมีทั้งแก๊สนะฮะ Lukoil เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตน้ำมันรายใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศรัสเซียผมว่าอาจจะน้องๆบริษัทแก๊สพรอมซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจพลังงานของรัสเซียเนี่ยนะครับประธานคนนี้มีชื่อว่านาย Ravil Maganov เกิดเหตุเศร้ากับเขาฮะ Ravil Maganov ประธานของบริษัท Lukoil เนี่ยเสียชีวิตลง เนื่องจากว่าพบว่าประธานของบริษัท Lukoil เนี่ยพลัดตกลงมาจากหน้าต่างชั้นหกของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงมอสโกซึ่งอยู่ในเมืองหลวงของประเทศรัสเซียนะครับเหตุการณ์นี้ก็ปรากฏว่าคือนาย Ravil Maganov เนี่ยเป็นคนที่นักธุรกิจเนี่ยรู้จักกันดีแล้วคนก็ชื่นชมแกเยอะนะฮะและในที่สุดก็เป็นข่าวเศร้าของวงการนักธุรกิจในประเทศรัสเซียอีกครั้งหนึ่งที่ผมใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกรณีของผู้บริหารในภาคธุรกิจพลังงานของรัสเซียเนี่ยนะครับเสียชีวิตอย่างชนิดที่ไม่ทราบสาเหตุชัดเจน ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่เกิดการทำสงครามของ Russia Ukraine เมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนมาถึงปัจจุบัน หก เดือนกว่าๆแล้ว ล่าสุดก็คือคนนี้ทีนี้เนี่ยนะครับ แม้แต่การพลัดตกจากหน้าต่างชั้นหกของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในมอสโกของประธานของบริษัท Lukoil เนี่ยนะฮะก็ไม่ทราบสาเหตุที่ว่าทำไมเกิดการพลัดตกลงมาออกนอกจากหน้าต่าง อันนี้ก็ต้องไปดูกันแหละครับนะฮะถ้าหากว่าพูดกันโดยภาษาทั่วๆไปอย่างเช่นมีกล้องวงจรปิดไหมนะฮะก็ตรวจกันไปนี่นะครับทีนี้ถามว่า ต้องกลับไปดูว่าผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นนักธุรกิจนักบริหารตั้งแต่ระดับกลางถึงระดับบนสุดของวงการพลังงานรัสเซียเนี่ยนะครับ มีสัญญาณอะไรก่อนหน้านั้น อย่างเช่นกรณีล่าสุดของประธานกรรมการของบริษัท Lukoil นาย Ravil Maganov เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า บริษัท Lukoil เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียที่ออกมาแสดงท่าทีอย่างชัดเจนไม่เห็นด้วยเลยกับกรณีที่รัสเซียส่งทหารไปทำสงครามในในในยูเครนนะฮะจนกระทั่งขั้นมีการเรียกร้องให้รัฐบาลรัสเซียเนี่ยนะฮะยุติการทำสงครามในประเทศยูเครน แล้วก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลรัสเซียเนี่ยเห็นอกเห็นใจกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เขาได้รับผลกระทบทั้งความเสียหายสูญเสียจากโศกนาฏกรรมสงคราม ที่เกิดขึ้นจากรัสเซียนั้นทำกับยูเครน นี่ขนาดเป็นบริษัทพลังงานสัญชาติรัสเซียเอกชนรัสเซียคนบริหารก็เป็นคนเชื้อสายรัสเซียแถมเป็นเศรษฐีรัสเซียอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ยังแสดงท่าทีอย่างนี้ออกมาต่อต้านแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการทำสงครามที่รัสเซียบอกว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารพิเศษคือหลีกเลี่ยงใช้คำว่า war นะ นอกจากนี้แล้วนี่นะครับ การเสียชีวิตของรายนี้เป็นรายล่าสุดแต่ถ้าถอยไปดูปรากฏว่ามีหลายคนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเริ่มจากนายอเล็กซานเดอร์ตูลาคอฟอเล็กซานเดอร์ตูลาคอฟเนี่ยเป็นผู้บริหารรัฐวิสาหกิจพลังงานใหญ่ที่สุดของประเทศรัสเซียที่มีชื่อว่าแก๊สพรอมนะครับอเล็กซานเดอร์ตูลาคอฟเนี่ยถูกพบเสียชีวิตในโรงรถที่บ้านของนายอเล็กซานเดอร์ตูลาคอฟและก็ไม่ทราบสาเหตุด้วยของการตายของคนคนนี้ ต่อมาในเดือนเมษายนก็พบว่านายเซอร์เกย์โปรโตเซนยา เซอร์เกย์โปรโตเซนยาเนี่ยนะเป็นอดีตผู้จัดการระดับสูงของบริษัทโนวาเทคซึ่งเป็นบริษัทก๊าซธรรมชาติเหลว นะฮะรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ปรากฏว่าอดีตผู้จัดการระดับสูงของบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็เสียชีวิตพร้อมกับภรรยาและลูกสาวที่บ้านพักในประเทศสเปนไม่ได้เสียชีวิตในรัสเซียนะฮะ ไปเสียชีวิตในแคว้น กาตาลุญญาที่ประเทศสเปนนะครับทีนี้การเสียชีวิตตรงนั้นปรากฏว่า ตำรวจเขาสันนิษฐานเอานะว่านายเซอร์เกย์โปรโตเซนยานี่นะฮะทำการฆ่าภรรยาและลูกแล้วก็ปลิดชีพตัวเองตามมา ต่อมายังไม่จบฮะพอมาถึงพฤษภาคมก็คือนายอเล็กซานเดอร์ซับโปตินนะฮะอเล็กซานเดอร์ซับโบตินเนี่ยเป็นอดีตผู้จัดการของบริษัท Lukoil นี่นะครับเสียชีวิตที่ชั้นใต้ดินของบ้านหลังหนึ่งในกรุงมอสโกของประเทศรัสเซีย และมีอีกครับ นายวลาดิลาฟ อาบเยฟนะครับวลาดิวลาดิลาฟ อาบเยฟเนี่ยอดีตรองประธานรัฐวิสาหกิจธนาคารก๊าซพรอมแบงก์คือก๊าซพรอมก็มีธุรกิจหลายอย่างนะฮะมีทั้งพลังงานมีทั้งธนาคารเนี่ยนะฮะอดีตรองประธานของรัฐวิสาหกิจธนาคารก๊าซพรอมแบงก์เสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียพร้อมกับภรรยาและลูกสาว และไม่ทราบสาเหตุหรือแรงจูงใจของผู้ที่เสียชีวิตด้วย ดังนั้นถ้าประเมินกันทั้งหมดตอนนี้เนี่ยสื่อในต่างประเทศเองเนี่ยนะครับที่อยู่นอกเหนือรัสเซียเนี่ยนะฮะไม่ว่าเป็นสื่อตะวันตกและจะเป็นสื่อในเอเชียตะวันออกกลางเนี่ยต่างก็ประโคมข่าวเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากซึ่งถ้ามองว่าความขัดแย้งทางด้านของการต่อต้านแนวคิดหรือการตัดสินใจใช้นโยบายทางการทหารของผู้นำสูงสุดรวมถึงรัฐบาลของรัสเซียเนี่ยนะครับ ทำให้ภาคเอกชนของทางภาครัสเซียเนี่ยนะครับก็อยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการอย่างนี้เพราะเขาคงมองเห็นนะ ยิ่งคนที่อยู่ในวงการพลังงานเช่นน้ำมันหรือก๊าซเนี่ยเขาจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแม้รัสเซียจะเป็นผู้ที่เปิดเกมสงครามขึ้นมาแต่ผลกระทบทั้งสองฝ่ายและผลกระทบระยะยาวรวมถึงผลกระทบที่จะมาถึงกับตัวองค์กรของเขาในแง่ผลประกอบการหรือต่อให้จะเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลก็เหอะนะฮะหนีไม่พ้นครับ ทีนี้ มันจะไปสอดคล้องกับเรื่องการแสดงความคิดเห็นต่อต้านทางการเมืองระหว่างประเทศที่มีต่อผู้นำรัสเซียอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหากรัสเซียนั้นเป็นประเทศที่มีแนวคิดทั้งเรื่องของการปกครองหรือว่าแนวคิดในลักษณะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างนี้แล้วก็ใครก็ตามที่เห็นต่างในลักษณะที่จะเป็นต้องใช้มาตรการขั้นสูงสุดถึงขั้นแบบเป็นการปลิดชีพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากและเปราะบางมากๆกับสถานการณ์ในรัสเซียเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้สื่อต่างประเทศ โรนะครับหรือว่าประโคมข่าวเรื่องนี้กันอย่างชนิดที่หนาหูหนาตากันมากครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับการใช้ปฏิบัติการอย่างลับๆในการที่สังหาร ผู้ที่อยู่ในวงการของภาคธุรกิจเอกชนที่ไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการเรื่องของการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือไม่อย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอให้มีความชัดเจนนะครับในทางคดีนะฮะในเรื่องหลายๆอย่างอีกต่อไปดูนะครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับที่คนเก่งๆในการบริหารพลังงานของธุรกิจรัสเซียหรือว่ารัฐวิสาหกิจของรัสเซียนั้นจะต้องเสียชีวิตในช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสงสัยเขาถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ลึกลับพอสมควรในขณะนี้ในรัสเซียนะฮะ